วัตถุดิบมีเนื้อสัตว์ แป้งโกกิ เกลือ พริกไทย ซอสมะเขือเทศ ซอสพริก น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ขั้นตอนแรก หั่นเนื้อสัตว์เป็นชิ้นๆ ตามใจชอบ หั่นเป็นชิ้นให้พอดีคำ ส่วนอันนี้ใส่เกลือ ลงไปล้างเนื้อสัตว์เพื่อลดความคาว เอามาล้างน้ำเปล่าเพื่อลดเค็ม ล้างแบบนี้สัก3 รอบนะครับ
มีสองดาวเลย
ปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทย ใส่แป้งโกกิให้ท่วม เนื้อสัตว์ ตั้งน้ำมันให้เดือดแล้วปรับไฟกลาง ต่อไปเป็นขั้นตอนการทำซอสเปรี้ยวหวานนะครับ ใส่ซอสพริกมากกว่าซอสมะเขือเทศ1 เท่า แล้วใส่ซอสหอยนางรม2 ช้อน ใส่ซอสซีอิ๊วขาว1 ช้อนครับ น้ำเปล่า4 ช้อน เคี่ยวให้เดือดแล้วใส่เนื้อสัตว์ลงไปคลุก
กูโยนหมดแล้วกูทำไว้เผื่อไว้แล้วไม่ใช่เหรอ
แค่นี้ก็พร้อมรับประทานแล้วครับ